บ้านป่าตึงหมู่ที่7ตำบลป่าตึงจังหวัดเชียงราย อำเภอแม่จัน 8 โมงเช้า 54 นาทีของวันอาทิตย์ที่ 12 กุมภาพันธ์ 2566 นะคุณผู้ชมนะ การตัวนี้ก็เป็นปั๊มพีที ตาบุญชื่นกำลังจะผ่านที่นี่นะครับ สวัสดีครับพี่
คุณอานนท์ครับ
สวัสดีครับลูกพี่ คุณแม่นั่นแหละสู้สู้ผมได้ขี่มอไซค์ <laughs> ผมได้ขี่มอไซค์
สู้เหมือนกันมัน เขา
นะครับเอานมให้เด้อนมให้ จับด้วยจับน้ำจับน้ำจับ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 ของที่ถวายนะครับอย่างนั้นนะครับ ครับผมจับด้วยนะครับของที่ถวายนะครับ ครับสาธุ
มีเจ้าหน้าที่มารับอยู่ด้วยครับเด้อรับหน่อย
เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นเลยมองหลวงตาเลยนะครับมองหลวงตาเลยนะครับมองหลวงตาเลย
ถอดหมวกครับตัวเล็กถอดหมวก
อะไรนะกลับบ้าน กลับบ้าน เอามือจับของถวายนะครับจับน้ำ เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้า เงยหน้าขึ้นครับเงยหน้าขึ้นเงยหน้าขึ้นเลย หน้าเลย
อีก5 กิโลจะถึงแม่จันนะคุณผู้ชม บ้านป่าตึงตำบลป่าตึงอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงรายนะครับคุณผู้ชมนะ ตรงนี้อยู่ตรงปั๊มพีที มีอะไรขายบ้างตรงนี้ดูก่อน พาดูนะครับคุณผู้ชมว่ามีอะไรขายบ้าง เป็นก๋วยเตี๋ยว น้ำเงี้ยวก๋วยเตี๋ยวไก่มะระน้ำใสแล้วก็มี ค้าขายทั่วไปนะครับจิ๊บช็อปมีร้านลาบด้วยนะคุณผู้ชมนะ
มีเพจตั้มดัมซิ่งครับมันก็มีนะ
อ๋อผม
นี่คนละที่อ่ะ
อานนท์ถ่ายวัดครับ ตั้มดำซิ่งอยู่นู่น
มาด้วยกันนะ
มาด้วยกันนะครับ
ทีมงานด้วยกันเนาะ
มาด้วยกันนะครับ
ระวังนะครับระวัง
นี่ก็เป็นสาวๆสายบุญ สาวๆสายบุญ
ที่ไปสิ
เรื่องบอลแม่เอาความมาก่อนจ้างไปส่งของโลก
ใหญ่เหรอ เทเทเลย
เติมน้ำมันรถก่อนนะครับคุณผู้ชม ฝากคุณผู้ชม คอมเมนต์ ติชมเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์